ถ้าคุณคิดว่าอายุยังน้อย ไม่มีเงิน ไม่มีสายป่าน ไม่มีเส้น ไม่มีต้นทุนอะไรเลย ผมบอกให้เลยคุณไม่ได้แพ้ แต่คุณจะพังก็ต่อเมื่อคุณใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างแล้วนั่งอยู่เฉยๆ หลายคนรอพร้อม หลายคนรอโอกาส หลายคนรอคนมาชวน แต่ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณรอคุณจะไม่ได้เริ่ม และที่โหดกว่านั้นคือ ถ้าคุณไม่เริ่ม คุณจะไม่มีวันเปลี่ยน ผมไม่ได้พูดในฐานะคนที่เก่งอะไร ผมไม่เคยได้รางวัล ไม่เคยขึ้นเวที ไม่มีใครชวนมานั่งพอดแคสต์ แต่ผมใช้สองมือทำยอดขายหลักล้านได้ ด้วย mindset เดียวคือไม่ยอมเป็นเหยื่อของชีวิตตัวเอง คุณอาจเป็นเด็กธรรมดา แต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่ากูไม่โอเคกับชีวิตแบบนี้อีกต่อไป คุณมีสิทธิ์จะเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ต้องรอให้จบก่อน ไม่ต้องรอให้ใครเห็นก่อน คุณลุยแม่งได้เลยจากตรงนี้ บางคนบอกมันไม่ง่ายนะ ใช่มันไม่ง่าย แต่มันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ และที่แน่ๆมันง่ายกว่าการอยู่แบบเดิม ง่ายกว่าการตื่นมาแล้วรู้สึกว่ากูไม่มีค่า ง่ายกว่าการใช้ชีวิตแบบเลื่อนวันไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีอะไรให้หวัง อย่าให้คำว่าเด็กเป็นกำแพง อย่าให้คำว่าเริ่มจากศูนย์เป็นข้ออ้าง อย่าให้คำว่าไม่มีใครช่วยเป็นเหตุผลให้ไม่ทำอะไรเลย อี พี นี้ผมจะเล่าให้ฟัง ห้า บทเรียนที่ผมใช้จริง จากชีวิตที่ไม่มีอะไร ไปสู่ธุรกิจที่มีรายได้หลักล้าน ไม่มีกรอบไม่มีสูตรไม่มีใครสั่ง ทุกอย่างเริ่มจากมือเปล่า แต่ผมใช้มันสร้างของจริงขึ้นมา และถ้าคุณกำลังหาทาง หาคำตอบ หาคำปลุก อี พี นี้คือจุดเริ่มต้นของคุณ อย่าเลื่อนอย่าข้ามอย่าหนีอีกต่อไป เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่คลิป แต่มันคือประโยคที่เปลี่ยนทั้งทิศชีวิตคุณไปเลย คุณพร้อมไหม เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย คือการอย่ารอให้รู้ครบทุกอย่างก่อนจะเริ่ม คุณรู้ไหมว่าอะไรฆ่าความฝันของคนรุ่นนี้มากที่สุด ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่ไม่มีโอกาส ไม่ใช่ไม่มีคนสนับสนุน แต่มันคือความคิดที่ว่าต้องรู้ให้ครบก่อนค่อยเริ่ม และไอ้ความคิดแบบนี้แหละ ที่ทำให้คุณไม่เริ่มอะไรสักอย่างเลย ทุกวันคุณไถฟีดดูคลิปอ่านหนังสือฟังคนที่เคยทำสำเร็จ สะสมข้อมูลไปเรื่อยๆ จนหลอกตัวเองว่ากูกำลังเตรียมตัว ทั้งที่ความจริงคุณแค่ผัดวันประกันพรุ่งแบบดูมีเหตุผล คุณกำลังเสพความรู้แทนการลงมือ เสพความพร้อมแทนความพยายาม และเสพฝันของคนอื่นจนลืมเริ่มสร้างฝันของตัวเอง คุณฟังให้ดีๆนะ ไม่มีใครรู้ครบก่อนเริ่มได้หรอก คุณรู้แค่พอประมาณแล้วก็ต้องลุย เพราะของจริงคุณจะเจอตอนทำ ไม่ใช่ตอนวางแผน ผมเองก็ไม่รู้ทุกอย่างตอนเริ่ม ไม่รู้จะตั้งราคายังไง ไม่รู้ว่าลูกค้าชอบอะไร ไม่รู้ว่าสิ่งที่ขายมันจะ work ไหม แต่ผมรู้แค่อย่างเดียว ถ้าไม่เริ่มวันนี้กูจะยังไม่รู้อะไรเลยในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แล้วคุณล่ะ คุณอยากจะรู้เยอะขึ้นหรือคุณอยากจะใกล้เป้าหมายมากขึ้น เพราะสองอย่างนี้แม่งไม่ได้ไปทางเดียวกัน คนที่อยากรู้ครบก่อนเริ่ม คือคนที่อยากได้คำตอบก่อนลงสนาม แต่ชีวิตจริงมันไม่มีข้อสอบให้ลอก ไม่มีสคริปต์ให้เดินตาม ไม่มีบทเรียนไหนที่เขียนไว้ครบทุกทางที่คุณจะเจอ คุณต้องเข้าไปเจอเอง พลาดเอง จดเอง แก้เอง และจากตรงนั้นคุณจะได้ความรู้จริง ไม่ใช่ข้อมูลที่ฟังมา ลงมือก่อนแล้วความรู้จะตามมา แต่นั่งเฉยๆยังไงความรู้ก็ไม่มีวันเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ คนบางคนใช้เวลาสามปีศึกษา แต่ไม่เคยขายของจริงแม้แต่ชิ้นเดียว ในขณะที่อีกคนใช้เวลาสามวันลองผิดลองถูก แต่กลับมีกำไรแล้ว ต่างกันแค่ใครกล้าลงสนามก่อน ไม่ใช่ใครรู้เยอะกว่า แล้วคุณล่ะ จะเลือกอยู่ฝั่งไหน อย่าหลอกตัวเองด้วยคำว่ายังไม่พร้อม คำนี้มันไม่ใช่เกราะ แต่มันคือกรงขัง กรงที่คุณสร้างเอง แล้วใช้มันอ้างกับตัวเองทุกวันว่ากูยังเริ่มไม่ได้ เลิกคิดว่าเริ่มแล้วต้อง perfect เลิกคิดว่าทำครั้งแรกแล้วต้องสำเร็จ เลิกคิดว่าทุกอย่างจะต้องตรงตามแผน เพราะมันไม่ตรงหรอก แต่สิ่งที่ต้องตรงคือหัวใจคุณต้องตรงไปข้างหน้า แม้มันจะไม่พร้อม แม้มันจะไม่รู้ครบทุกอย่าง แม้มันจะยังไม่เห็นปลายทาง เริ่มตอนที่ยังไม่พร้อม มันคือจุดเปลี่ยนของคนธรรมดาทุกคนที่กำลังจะไม่ธรรมดา คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้เก่งตั้งแต่วันแรก เขาแค่กล้าพอจะโง่ให้เร็วกล้าพอจะพลาดให้บ่อย กล้าพอจะเรียนรู้จากของจริง เพราะชีวิตมันไม่มีใบปริญญาให้กับคนที่แค่ศึกษา มันให้รางวัลกับคนที่ลงมือ แม้จะเริ่มแบบไม่รู้ แม้จะเริ่มแบบเป๋ๆ แม้จะเริ่มแบบมีแต่คำถาม ขอแค่คุณเริ่ม คุณจะอยู่ในเกม และเมื่อคุณอยู่ในเกม คุณจะได้รู้ในสิ่งที่คนข้างสนามไม่มีวันเข้าใจ อย่ารอให้รู้ครบทุกอย่าง เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง และคุณจะตายไปพร้อมกับไอเดียที่ดีแต่ไม่เคยถูกใช้ ฝันที่ไม่เริ่มมันคือฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง ถ้าคุณยังนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วบอกตัวเองทุกวันว่ายังไม่พร้อม ให้รู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้รอให้พร้อม แต่คุณกำลังหนีจากโอกาสในชื่อของความระมัดระวัง เริ่มเถอะ เริ่มแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องเท่ไม่ต้องเนียบ ไม่ต้องเหมือนใคร แค่คุณเริ่มวันนี้ อีกปีข้างหน้าคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่หลงกลคำว่ารอให้รู้ครบก่อน ข้อที่สอง เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆให้แน่น ดีกว่าทำใหญ่แต่กลวง หลายคนเริ่มต้นธุรกิจด้วยฝันใหญ่โต อยากเปิดแบรนด์ อยากมีโลโก้ อยากมีเว็บหรู อยากให้ทุกคนรู้จัก อยากเป็นที่พูดถึง อยากดังอยากไว แต่สิ่งที่คนพลาดคือมัวแต่ทำให้มันใหญ่ แต่ลืมถามว่าข้างในแน่นพอหรือยัง คุณสร้างแพ็กเกจหรู แต่ของข้างในยังไม่ตอบโจทย์จริง คุณทำคอนเทนต์สวย แต่สิ่งที่ขายไม่มีใครจำ คุณยิงโฆษณา แต่ลูกค้าที่เคยซื้อไม่มีใครกลับมาอีกเลย แบบนี้ไม่ใช่ธุรกิจ มันคือเปลือก โลกธุรกิจทุกวันนี้มันโหด ถ้าของคุณไม่แน่น มันจะกลายเป็นแค่ฝุ่นในกระแส คนไม่จำว่าคุณเปิดตัวยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่เขาจำว่าของคุณช่วยอะไรเขาได้บ้าง และถ้ามันช่วยไม่ได้ เขาก็ไม่กลับมา เขาไม่แชร์ เขาไม่พูดถึง และคุณจะหายไปจากตลาดเหมือนคุณไม่เคยอยู่ที่นั่นเลย อย่าหลงกับคำว่าโตเร็ว อย่าหลงกับยอดไลค์ยอดวิวยอดฟอลเพราะถ้าคุณยังปิดการขายไม่ได้ ยังไม่มีลูกค้าซื้อซ้ำ ยังไม่มีใครบอกต่อ คุณไม่ได้โต คุณแค่ดังแป๊บเดียวแล้วหาย ผมพูดตรงๆเลยนะ แบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ทุกแบรนด์เคยเล็กมาก่อน และเคยเล็กแบบโคตรแน่น คุณไม่ต้องมีหลายสินค้า คุณไม่ต้องมีทีม คุณไม่ต้องยิง ad ให้แม่น คุณแค่ต้องเลือกของหนึ่งอย่าง แล้วทำให้มันดีชนิดที่ ลูกค้าใช้แล้วพูดว่าโคตรคุ้ม หรือนี่แหละที่กูตามหา ตอนผมเริ่มผมขายของแค่ชิ้นเดียว ไม่มีแพ็กเกจหรู ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีคำโปรยซับซ้อน มีแค่ใจที่อยากให้คนใช้แล้วรู้สึกว่า แม่งไม่เสียเงินเปล่า แล้วผมโฟกัสกับของชิ้นนั้น แก้ทุกอย่างที่ลูกค้าตำหนิ ใส่ใจทุก detail ทำทุกคำถามให้กลายเป็นคำตอบในสินค้ารุ่นถัดไป ไม่อายที่จะเริ่มเล็ก แต่ไม่ยอมให้มันกลวงแม้แต่นิดเดียว เล็กแต่แน่นเท่ากับอยู่รอด ใหญ่แต่กลวงเท่ากับตายไว โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มใหญ่ แต่มันให้รางวัลกับคนที่รักษาคุณภาพไว้ได้ในทุกขนาด วันนี้ถ้าคุณเริ่มอยู่ อย่ามัวแต่ไปแต่งเพจให้สวย อย่าเสียเวลาออกแบบแพ็กเกจหรู อย่ามัวหาคำคมเท่ๆใส่แบนเนอร์ คุณควรเอาเวลาไปฟังลูกค้า เอาเวลาไปแก้ของ เอาเวลาไปทำให้คนแรกๆที่ซื้อของคุณ รู้สึกว่ามันคุ้มเกินราคา เพราะคนพวกนี้จะกลายเป็นกระดูกสันหลังของธุรกิจคุณ ถ้าคุณแน่นจริงเขาจะซื้อซ้ำ เขาจะบอกต่อ เขาจะกลายเป็นเสียงที่ทำให้ของคุณโตแบบไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร แต่ถ้าคุณยังหลงกับคำว่าดูดี คุณจะพลาดคำว่าอยู่จริง ผมไม่เคยสนว่าคุณทำให้คนว้าวได้แค่ไหน ผมสนว่าลูกค้ากลับมาหาคุณอีกไหม และถ้าคำตอบคือยัง งั้นคุณต้องหันกลับมาโฟกัสตรงนี้ใหม่ ทำของเล็กๆให้แน่น ทำของชิ้นเดียวให้สุด ทำโพสต์เดียวให้มีคุณค่ามากพอที่จะเปลี่ยนวันของคนอ่านได้ ไม่ต้องรีบโต ไม่ต้องรีบหรู ไม่ต้องรีบเป็นใคร ขอแค่สิ่งที่คุณมีตอนนี้มันแน่นพอจะไม่หล่นตอนเจอแรงกดดัน คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้คุณต้องแน่ใจว่า คุณไม่ใช่เจ้าของธุรกิจที่กลวงเกินไปจนไม่มีใครจำได้ ข้อที่สาม อย่าขายของให้ขายคำตอบ ถ้าคุณยังโพสต์ขายของแบบนี้ สินค้าคุณภาพดีราคาพิเศษส่งฟรีทั่วไทย ผมบอกเลยว่าคุณกำลังฆ่ายอดขายตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว โลกวันนี้มันไม่ได้ขาดของขาย มันขาดของที่ตอบคำถามในหัวคนซื้อได้ทันที คุณฟังให้ดีๆ คนไม่ได้อยากซื้อของ คนอยากซื้อความสบายใจ อยากซื้อความหวัง อยากซื้อความมั่นใจว่าจะไม่พลาดอีกครั้ง ถ้าคุณยังคิดว่ากำลังขายครีมขายเสื้อขายเทียนหอมขาย digital product คุณยังเข้าใจไม่ถึงราก จริงๆ แล้วคุณกำลังขายคำตอบให้กับคำถามบางอย่างที่ฝังอยู่ในใจคนดู เขาไม่ได้อยากได้สินค้า เขาอยากได้ทางออก ผิวเสียจะกลับมาดีได้ไหม แต่งตัวยังไงให้ดูดีโดยไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไฟในใจมันหมดแล้วจะเริ่มใหม่ยังไงให้ไม่รู้สึกว่าโง่ นั่นแหละคือสิ่งที่เขากำลังหา ไม่ใช่รายละเอียดสินค้า ไม่ใช่เลขโปรโมชั่น ไม่ใช่โค้ดส่วนลด แล้วถ้าคุณยังพูดถึงแต่สินค้า คุณก็จะหายไปจากใจเขาทันที เพราะอีกพันแบรนด์ก็พูดแบบคุณได้ แต่ถ้าคุณพูดสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ก่อนแล้วออกมาได้ตรง คุณจะหยุดนิ้วของเขาได้ หยุดสายตาของเขาได้ และหยุดความลังเลของเขาได้ ไม่ต้องพูดให้เยอะแค่พูดให้ตรงก็ขายได้ ผมเคยลองโพสต์ขายแบบตรงๆ ของดีนะรีบซื้อของหมดไว ผลคือเงียบ แม้แต่เพื่อนยังไม่กดไลค์ แต่พอผมเริ่มเปลี่ยน ผมเริ่มพูดว่า คุณเคยรู้สึกไหมที่แต่งตัวออกจากบ้านแล้วยังไม่มั่นใจว่าตัวเองโอเค ยอดสั่งมาเฉย inbox เด้ง ยอดขายวิ่ง ไม่ได้เพราะของดีขึ้น แต่เพราะผมเลิกขายของแล้วหันมาขายความเข้าใจในความเจ็บของเขา มันต่างกันมาก ระหว่างการพยายามโน้มน้าว กับการพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยิน ก่อนที่เขาจะพูดออกมาเอง นั่นแหละคำตอบ ของที่คุณขายอาจเหมือนคนอื่น แต่ประโยชน์ที่คุณพูดออกมา ต้องไม่เหมือนใคร และยิ่งคุณเข้าใจว่าเขาเจ็บตรงไหนจริงๆ ยิ่งเขารู้สึกว่านี่แหละคนที่แม่งเข้าใจกูจริงๆ คุณจะกลายเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจ และยอดขายจะตามมาโดยที่คุณไม่ต้องใช้แรงมากเท่าเดิมเลย คุณจงจำไว้ อย่าโปรโมทสินค้าให้โปรโมทผลลัพธ์ อย่าเน้นฟีเจอร์ให้เน้นความเปลี่ยนแปลง อย่าเร่งขายให้เร่งเชื่อมโยง เพราะสุดท้ายคนไม่ได้ซื้อของที่ดีที่สุด แต่เขาซื้อจากคนที่เขารู้สึกว่าแม่งเข้าใจกูที่สุด เราต้องถามตัวเองให้ลึก สินค้าเราช่วยอะไรคนได้จริงๆ มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นในเรื่องอะไร มันตอบโจทย์ตรงไหนในชีวิตที่เขากำลังสับสน แล้วพูดสิ่งนั้นออกไป ไม่ต้องใช้คำหรู ไม่ต้องใช้ศัพท์เชิงเทคนิค แค่พูดให้เหมือนคุณกำลังคุยกับเพื่อนที่เจอปัญหานั้นจริงๆ แล้วคุณจะไม่ต้องขายอีกเลย เพราะเขาจะซื้อเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจากคนขายของ เป็นคนที่คนรอซื้อจากคุณ คุณต้องเริ่มวันนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนสินค้า แต่ต้องเปลี่ยนวิธีพูดถึงมัน ของเดิมนั่นแหละ แต่ใส่คำที่สะท้อนความเจ็บของเขา ใส่ความเข้าใจลงไป แล้วเปลี่ยนการขายให้กลายเป็นการช่วย เพราะเมื่อไหร่ที่คุณช่วยเขาได้จริง เขาจะยอมจ่ายให้คุณแบบไม่ลังเล อย่าขายของให้ขายคำตอบ และเมื่อคุณขายคำตอบได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครแทนที่ได้เลย ข้อที่สี่ ถ้าเหนื่อยแล้วอย่าหยุดให้ปรับ เหนื่อยทุกคนก็เหนื่อย ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือจะไต่ขึ้นมาจนถึงจุดที่มียอดขายหลักแสน มันมีวันที่อยากปิดเพจทิ้ง มีวันที่โพสต์แล้วไม่มีใครสนใจ มีวันที่ยอดหายยอดตกจิตใจดิ่ง มันมีวันแบบนั้นเสมอ แต่ฟังให้ดี เหนื่อยไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด เหนื่อยคือสัญญาณให้ปรับ เพราะการหยุดมันคือจบ แต่การปรับมันคือเปลี่ยนเกม คุณจะเอาเวลาที่คุณเหนื่อย ไปใช้กับการเลิก หรือคุณจะเอาความเหนื่อยตรงนั้นไปหาวิธีใหม่ให้ตัวเอง คนที่รอด ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเหนื่อย แต่คือคนที่เหนื่อยแล้วคิดหยุดแล้วปรับแล้วแม่งเดินต่อ คุณต้องซื่อสัตย์กับความจริง ว่าอะไรที่คุณทำไปแล้วมันไม่ work ไม่ต้องทนฝืน ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องเสียดายสิ่งที่คุณเทแรงไปแล้ว แต่ไม่ตอบกลับ บางทีคุณยิง ad อยู่แต่ยอดไม่มา แสดงว่าไม่ใช่ปัญหาที่งบ อาจเป็นปัญหาที่ข้อความมันไม่โดน บางทีคุณโพสต์ทุกวันแต่ไม่มีใครสนใจ อาจไม่ใช่เพราะโพสต์ไม่พอ แต่เพราะคุณพูดไม่เข้าใจเขาเลย เหนื่อยเพราะเดินผิดทาง ต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่ถึงเป้าหมาย คุณต้องกล้าพักเพื่อฟังตัวเอง คุณต้องกล้าหยุดเพื่อวิเคราะห์ไม่ใช่ยอมแพ้ ปัญหาคือหลายคนพอเจอความเหนื่อย เขาไม่ปรับเขาหนี เขาลบเพจ เขาหายจากโซเชียล เขาบอกว่าอาจยังไม่ถึงเวลา เขาเอาความเหนื่อยมาทำลายสิ่งที่ตัวเองสร้างมาเองกับมือ เลิกใช้ความรู้สึกมาปิดโอกาส เริ่มใช้สติให้เปิดทาง คุณมีสิทธิ์เหนื่อย แต่คุณไม่มีสิทธิ์เลิกถ้ายังไม่ได้ลองปรับจริงๆ บางทีสิ่งที่ต้องปรับอาจไม่ใช่โพสต์ อาจไม่ใช่แผนการตลาด แต่อาจเป็นวิธีคิด ที่เอาแต่คิดว่าถ้ายอดไม่มาเราไม่ดีพอ ไม่ใช่แบบนั้นเลย ยอดไม่มาอาจแค่คุณยังไม่ได้พูดในภาษาที่ลูกค้าเข้าใจ ยอดตกอาจแค่คุณยังใช้สูตรเดิมในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของคุณไม่เก่ง แต่มันเป็นเรื่องของการดื้อเกินไปที่จะยอมเปลี่ยน จำไว้นะ เหนื่อยได้แต่ห้ามหลงทางแล้วไม่ยอมกลับมา ธุรกิจไม่เคยใจดี แต่มันให้รางวัลกับคนที่ยืดหยุ่นมากพอ ที่จะอยู่รอดได้ในสนามที่เปลี่ยนตลอดเวลา ความสำเร็จไม่ได้อยู่กับคนที่ทนที่สุด แต่มันอยู่กับคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องขยับ รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องตัด รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนทิศ และกล้าที่จะทิ้งบางอย่างเพื่อเก็บโอกาสใหม่ที่ใหญ่กว่า ทุกครั้งที่คุณเจอทางตัน อย่าพุ่งใส่กำแพง ถอยนิดแล้วมองว่าข้างๆมีทางที่ยังไม่เคยลองไหม เหนื่อยมันไม่ได้ผิด แต่การหยุดเพราะเหนื่อยโดยไม่เคยถามตัวเองว่า เราปรับอะไรไปบ้างแล้วหรือยัง นั่นแหละที่พัง ความรู้สึกมันไม่นิ่งหรอก ใจคนเรามันมีขึ้นมีลง แต่ระบบมันสร้างได้ การคิดเป็นมองเป็นอ่านเกมขาด มันฝึกได้ และนั่นแหละที่จะแบกร่างเราไปต่อได้ แม้ตอนที่หัวใจมันเริ่มเบลอ ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้เพราะเหนื่อย แต่เลือกที่จะใช้ความเหนื่อยมาเปลี่ยนวิธีเดิน วันนั้นคุณจะไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่เริ่มต้น แต่คุณจะเป็นคนที่ผ่านมาแล้วทุกด่าน จนไม่มีอะไรที่หยุดคุณได้อีก เหนื่อยได้แต่อย่าหยุดให้ปรับแล้วเดินต่อ ข้อที่ห้า เงินไม่ใช่เป้าหมาย มันคือผลลัพธ์ของคนที่ไม่หนี ถ้าคุณยังวิ่งหาตัวเลข วิ่งหายอด วิ่งหาคำว่าหลักแสนหลักล้านโดยไม่มีแก่น ผมจะบอกเลย คุณจะหลงทางตั้งแต่วันแรกที่เริ่ม เงินไม่ใช่เป้าหมาย มันไม่เคยเป็นและไม่ควรจะเป็น เพราะเมื่อคุณเอาเงินเป็นเป้าหมาย คุณจะเริ่มทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มัน ไม่ว่าวิธีนั้นจะใช่หรือไม่ใช่คุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณเหนื่อยหมดไฟหรือหลุดจากตัวตนแค่ไหน แล้วพอไม่ได้ตามที่หวัง คุณจะท้อคุณจะหมดใจ คุณจะหายไปกลางทาง แล้วคุณจะพูดกับตัวเองว่ามันไม่ work ฟังดีๆ เงินคือผลลัพธ์ไม่ใช่รางวัล และคนที่ได้มัน คือต้องเป็นคอที่ไม่หนีตอนที่ทุกอย่างยังไม่สวย ตอนที่คุณโพสต์แล้วไม่มีคนเห็น ตอนที่คุณขายแล้วไม่มีคนซื้อ ตอนที่คุณเหนื่อยแต่ยังต้องตื่นมาเขียนโพสต์ต่อ ตอนที่มีคนบอกว่าของคุณก็เหมือนคนอื่น ใช่มันคือช่วงที่ไม่มีอะไรเข้าทาง แต่นั่นแหละคือบททดสอบว่า คุณแค่อยากได้เงิน หรือคุณอยากยืนอยู่ในสนามนี้จริงๆ คนที่ได้เงินคือคนที่อยู่ ไม่ใช่คนที่หาย คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่เปลี่ยนใจทุกครั้งที่เหนื่อย ไม่ทิ้งของตัวเองทุกครั้งที่ยอดไม่มา ไม่เลิกกลางคันเพราะมีแค่สองคนแชร์โพสต์ เงินไม่ได้จ่ายให้คนที่ทำเก่ง เงินจ่ายให้คนที่กล้าเดินต่อ แม้ไม่มีอะไรรับประกันว่าไปถึงแล้วจะได้อะไร แล้วคุณละเดินต่อได้ไหม ตอนที่ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีคำชม ไม่มีไลค์ ไม่มียอดโอนเข้า คุณยังกล้าทำต่อไหม เพราะถ้าคุณทำได้คุณจะเริ่มเข้าใจ ว่าเงินมันไม่ได้วิ่งหนีใคร มันแค่รอคนที่ไม่ถอยมาเจอมันเท่านั้นเอง ใครๆก็อยากได้ยอดขายหลักแสน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทนกับความธรรมดาแบบต่อเนื่องได้ทุกวัน คุณจะไม่ได้ยอดจากโพสต์เดียว คุณจะไม่ได้ลูกค้าจากแค่ยิง ad รอบแรก คุณจะไม่ได้แบรนด์จากแค่ดีไซน์โลโก้สวยๆ ทุกอย่างต้องผ่านความไม่แน่นอนก่อน ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่มั่นคง อย่าหลงกับภาพบนหน้าฟีด อย่าหลงกับคอนเทนต์ที่พูดว่าทำเงินไวรวยเร็ว เพราะคนที่มีเงินจากความเร็ว ก็มักจะหมดมันไปเร็วเหมือนกัน แต่คนที่มีเงินจากความอดทนแบบไม่หาย แม่งอยู่ได้ยาว และเงินที่ได้ มีน้ำหนักมีคุณค่าและมีราก คุณจงจำเอาไว้ว่า เงินไม่เคยเป็นเป้าหมาย แต่มันเป็นของขวัญจากความเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังเขียนยังคิด ยังพัฒนายังแก้ ยังเรียนยังลุย แม้ยังไม่ได้อะไรกลับมา ผมบอกเลยคุณใกล้กว่าคนที่เริ่มด้วยเงินแต่หายไปพร้อมความเบื่อ ธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องโชค มันคือเรื่องของคนที่ไม่ยอมให้ตัวเองพัง แม้จะล้มซ้ำๆ แม้จะเงียบไปนาน แม้จะไม่มีใครเห็นค่า แต่ยังทำต่อ ยังเชื่อในของที่ตัวเองสร้าง ยังอยู่ตรงนั้นในวันที่ไม่มีอะไรจะพิสูจน์นอกจากใจตัวเอง และสุดท้าย เงินมันจะมา มาแบบที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม เพราะคุณไม่ได้เอาชีวิตไปแขวนกับยอด แต่คุณสร้างคุณค่าไว้จนมันผลิตออกเอง คุณอยากได้เงินไหม แน่นอน แต่ถ้าคุณอยากได้เงินแบบไม่หาย คุณต้องอยู่ให้ได้ก่อน เพราะเงินไม่ใช่เป้าหมาย มันคือผลลัพธ์ของคนที่ไม่หนีไปไหน และสุดท้ายนี้ผมบอกไว้เลยว่า ไม่มีใครโชคดีตลอด และไม่มีใครโชคร้ายตลอดเหมือนกัน มีแค่คนที่อยู่กับมันได้นานพอ จนโอกาสมันเริ่มโผล่มาให้เห็น คุณอาจเริ่มแบบไม่พร้อม คุณอาจล้มบ่อย คุณอาจเจอคำดูถูก ยอดขายอาจนิ่ง คอนเทนต์อาจเงียบ คนรอบตัวอาจไม่เข้าใจ แต่นั่นไม่สำคัญเท่า คุณยืนยันกับตัวเองได้ไหมว่า กูจะไม่หยุด ทุกวันแม่งไม่ได้มีแรงบันดาลใจ ไม่ได้มีคำคม ไม่ได้มีไลค์ ไม่ได้มีคนทักมาชม แต่ถ้าคุณยังลุก ยังขยับ ยังเขียน ยังคิด ยังขาย แม้มันจะเงียบแต่มันคือเสียงหนึ่งที่คุณกำลังสร้างให้ตัวเองได้ยิน ธุรกิจมันไม่ใช่การแข่งกับคนอื่น มันคือการแข่งกับเสียงในหัว เสียงที่บอกว่าเลิกเถอะ เสียงที่บอกว่ามันไม่ใช่ทาง เสียงที่บอกว่าเหนื่อยไปก็ไม่เห็นจะคุ้ม แล้วคุณจะตอบเสียงนั้นว่ายังไง คุณจะยอมแพ้ให้มันอีกครั้งไหม หรือคุณจะพูดกลับไปว่า กูไม่หยุดกูยังอยู่ตรงนี้ และกูจะสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของกูเอง คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่โชคดี แต่คือคนที่ยืนได้แม้ในวันที่ไม่มีโชคให้คว้า เขาไม่ได้เก่งทุกวัน ไม่ได้มีไฟทุกคืน แต่เขามีความดื้อในความเงียบ ดื้อที่จะไม่หาย ดื้อที่จะไม่เลิก ดื้อที่จะไม่หนีออกจากสนาม ถ้าคุณยังอยู่ คุณยังไม่แพ้ ต่อให้คุณไม่มียอด ต่อให้คุณยังไม่ได้กำไร ต่อให้คุณยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ขอแค่คุณยังยืนยันกับตัวเองทุกวันว่า กูจะไม่หยุด วันหนึ่งผลลัพธ์มันจะตามมาเอง เพราะการไม่หยุดมันคือต้นทุนที่มีค่าที่สุด ในวันที่คนอื่นเริ่มหาย ในวันที่คนอื่นเริ่มเงียบ ในวันที่คนอื่นเปลี่ยนเส้นทาง คุณยังอยู่ และการอยู่แบบมีจุดยืน มันทรงพลังเกินกว่าที่คุณคิด คุณจะไม่ต้องไล่ล่า เพราะวันหนึ่งคนจะเป็นฝ่ายหาคุณ คุณจะไม่ต้องตะโกนขาย เพราะวันหนึ่งผลงานคุณจะพูดแทนทุกอย่าง ถ้าคุณดูคลิปนี้ฟังมาถึงตรงนี้ อย่าจบแค่ที่คำพูด อย่าจบแค่ที่รู้สึกอิน คุณต้องเริ่มขยับ เริ่มโพสต์ เริ่มขาย เริ่มคิดจริงจัง เริ่มเขียนเป้าหมาย เริ่มหยุดข้ออ้าง เริ่มลงมือ วันนี้ไม่ใช่วันที่โชคจะพาคุณไปไหน แต่วันนี้คุณมีโอกาสเลือกจะไม่หยุดอีกหนึ่งวัน แค่นั้นพอ ไม่ต้องทำเยอะ แค่ไม่ถอย แล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณจะได้ยืนในจุดที่คุณเคยบอกตัวเองว่า กูไม่รู้จะไปถึงได้ยังไง แต่สุดท้ายคุณไปถึงมันเพราะคุณไม่หยุด